สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้ยายตุ๋ยสิพามาปลูก ต้น ว่านหางจระเข้เนาะจ้าเนาะ อากาศหนาวแล้ว สิเอาเข้าไปไว้ในบ้าน แต่ว่ามันมีหลายต้นก็เลยสิมาแยกออกจากจากกระถางนี่เสียมาใส่กระถางนี่ อันนี้ดินเตรียมไว้แล้วเนาะจ้าเนาะ เป็นดินที่ผสมเรียบร้อยแล้ว เอาดิน ดินธรรมดานี่แหละจ้าดินในสวนแล้วก็สิเอามาผสมกับทรายแหน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่า ว่านหางจระเข้นี่เขาบ่มัก ดินแฉะปานใดเนาะจ้าเนาะแต่ว่า เอ่อเขาก็เลยเอาทรายมาปนแหน่จักหน่อยหนึ่ง อันนี้ต้นมันมันมันสิมีหลายต้นอันต้นเก่ามันนะจ้าเนาะอันต้นน้อยมันนี่มันกำลังขึ้นมา คันถ้าอยากปลูกให้มันใบใหญ่นี่อย่าเอาต้นน้อยไว้เลยจ้ะ เอาออกไปเลยต้นน้อยมันให้เหลือตั้งแต่ต้นแม่มัน แต่ว่าอันนี้มันเก่าแล้ว ยายตุ๋ยสิตัด สิดึงมันออกมา ดึงออกมาแล้วก็สิ สิตัด ตัดเอาออกมาปลูก โอ้ยดึงยากแท้ เดี๋ยวสิตัดเลยดีกว่าตัดแล้วสิเอา สิเอามาใส่อันนี้จ้ะอันนี้ ปูน สิเอามาสิเอาปูนมาทาหม่องรอยต่อมัน มันจึงให้สิบ่เป็นแผลเน่าเปื่อยเนาะจ้ะเนาะเป็นรา เดี๋ยวสิตัดยายตุ๋ยสิตัดหม่อง หม่องนี้เลยจ้ะ เอาไปปลูกได้เลยจะตัดแบบนี้แล้วปลูกได้จ้ะ นี่ ตัดออกมาได้จั่งซี้ เดี๋ยวสิตัดหม่อง แผลดีๆแล้วก็สิเอาปูนแดงทา นี่จ้ะรอยตัดมัน บัดนี้ รากมันก็สิออกตามนี่แหละจ้ะรากมันสิออกมาตามนี่ เอาปลูกได้เลยจ้ะนี่ แม้ตั้งแต่ใบมันนี่ใบมันนี่เอาเอาใบมันออกไปปลูกเอาไปเสียบไว้กับดินนี่มันเกิดจ้ะยายตุ๋ยเฮ็ดไว้หลายเทื่อแล้ว อันนี้ รากมันสิออกมาตามนี่เลยเนาะจ้ะเนาะ เทดินออก เดี๋ยวยายตุ๋ยสิเอาปูนทา ปูนทาแผล บ่ให้มันเป็นราเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เสียบลงไปเลยได้จ้ะเด้อ เสียบลงไปเลย ให้มันอยู่ตรงกลางสิแหละ ส่ำนี้แหละจ้ะ แต่ว่าอยู่ต่างประเทศอะตอนนี้จ้ะอากาศมันเริ่มหนาวแล้ว อันนี้ยายตุ๋ยเอาไว้ในกรีนเฮาส์ ในเรือน